สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรถของร้านพี่ฟายมาแล้วนะครับผมนะคันนี้แต่งทรงเชงให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมนะนี่พร้อมขับขี่สตาร์ทเดินเบาเครื่องเงียบๆนิ่งๆเลยนะครับผมนะนี่สวยๆพร้อมขับขี่ชุดสีเบิกใหม่จากเจ้าของเดิมรถเลยนะครับผมสำหรับรถคันนี้ผมเรามาฟังเสียงกันนะครับผม เครื่องเดิมๆเงียบๆครับ ขับขี่ได้ปกติครับผมคันนี้ทำคลิปขับขี่รีวิวให้ดูแล้วครับผมนะคันนี้เป็นเครื่องเดิมๆเลยนะครับผมนะกองเดิมเลยนะครับผมนี่เพิ่มเติมแต่งแค่ภายนอกครับผมสำหรับรถคันนี้เอกสารครบพร้อมโอนบวกป้ายทะเบียนด้วยนะครับรถของร้านพี่ฟายมาแล้วนะครับผมนี่แล้วคันนี้เบิกใหม่หลายจุดมากครับผมท่อเทอร์นี่ล้อเลออาร์มเอิมนี่เบิกใหม่ครับผมนี่ดอกยางเต็มๆเบิกใหม่ซีเซอร์นี่ขึ้นใหม่เลยนะครับผมนะนี่ชุดสีก็เบิกใหม่จากเจ้าของเดิมรถเลยนะครับผมปาดเบาะจัดทรงให้เรียบร้อยเป็นทรงเชงนะครับผมนะโช้คก็เบิกใหม่ลูกค้าเอาไปแกะซีลถุงเอาเลยนะครับผมนี่ขาก่อขาเกียร์นี่เบิกใหม่นะครับผมนะเก็บงานข้างเครื่อง2เชมาด้วยนะครับผมนี่โช้คเชิกนี่กึ่งขึ้นใหม่สวยนะครับผมนะยางหน้าก็เบิกใหม่เลยนะครับผมนี่ ใครหาอยู่นะครับผม 110i มือสองเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผมของร้านพี่ไฟมาแล้วนะครับผมนี่ คันนี้เปิดราคาไปที่ 22,300 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเอกสารครบพร้อมโอนบวกป้ายทะเบียนพร้อมขับหล่อๆนะครับผมนะสนใจทักแชทเข้ามาได้ช่องทางแฟนเพจ Facebook พี่ไฟมาแล้วนะครับผมนะชื่อบัญชีกดโอนปิดยอดหรือมัดจำต้องเป็นร้านพี่ไฟมาแล้วเท่านั้นนะครับผมนะก่อนโอนมัดจำต้องวิดีโอคอลสดๆรถกับพี่ไฟครับผมนี่พร้อมขับครับ